ในพงหญ้าริมบึงแห่งหนึ่ง แม่เป็ดกกไข่อยู่ในรัง เวลาผ่านไป ลูกเป็ดก็กะเทาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัว แต่ยังคงมีไข่ฟองใหญ่เหลืออยู่อีกฟองหนึ่ง แม่เป็ดรู้สึกแปลกใจมาก แต่ก็กกไข่นั้นต่อไป ในที่สุดไข่ฟองนั้นก็ฟักเป็นตัว ลูกเป็ดตัวที่มีขนสีเทาหม่น ต่างจากลูกเป็ดตัวอื่นๆซึ่งมีขนสีเหลืองสวย ใครๆจึงพากันล้อเลียนว่า ลูกเป็ดขี้เหร่ ลูกเป็ดตัวอื่นๆมักจะหัวเราะเยาะและกลั่นแกล้งลูกเป็ดขี้เหร่อยู่เสมอ ทำให้ลูกเป็ดขี้เหร่ร้องไห้เสียใจเป็นประจำ ในที่สุดลูกเป็ดขี้เหร่ก็ตัดสินใจหนีไปจากบึงแห่งนั้นเพียงลำพัง ลูกเป็ดขี้เหร่ที่น่าสงสารต้องเดินทางด้วยความอดทนและยากลำบาก วันเวลาผ่านไป ลูกเป็ดขี้เหร่เติบโตขึ้นมาก แล้ววันหนึ่ง เมื่อมันเดินทางมาถึงบึงใหญ่ที่มีฝูงหงส์ลอยเล่นน้ำอยู่ ลูกเป็ดขี้เหร่ตื่นตะลึงในความงามของหงส์เหล่านั้น จึงว่ายน้ำเข้าไปใกล้ๆ ขณะนั้นลูกเป็ดขี้เหร่ก็ก้มลงเห็นเงาของตัวเองในน้ำ มันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่า เงาที่ปรากฏอยู่ในน้ำนั้นไม่ได้ขี้เหร่อย่างที่ใครๆหัวเคยหัวเราะเยาะ แต่กลับเป็นเงาของหงส์ที่สง่างาม ลูกเป็ดขี้เหร่จึงค้นพบแล้วว่า แท้ที่จริงแล้ว ตัวเองไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อย่างที่ใครๆเข้าใจ ไข่ฟองสุดท้ายนั้นไม่ใช่ไข่ของแม่เป็ด แต่เป็นไข่ของแม่หงส์ ในที่สุดลูกเป็ดขี้เหร่ก็ได้พบพี่น้องที่แท้จริง และอาศัยอยู่ในบึงแห่งนั้นอย่างมีความสุข